สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์นะคะ ก็มาเจอเจอกับอาจารย์กานดากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ในเร็วนี้นะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ก็ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ อย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายนะ อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ใบแรก Ace of Pentacles เก้าถ้วยนะคะ Her Hierophant สามเหรียญ ห้าไม้เท้านะคะ Hermit หกดาบ Devil Queen of Pentacles แล้วก็ Fool นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานสวยงามดีมากๆ แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศนะคะ Decision เป็นโอกาสดีโอกาสทองนะของชาวราศีกันย์ในเรื่องของการทำเงินนะคะนะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด ก็เหมาะที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ ที่จะก่อให้เกิด เงินนะการทำเงินที่ดีมากๆนะคะนะหรือใครที่กำลังนะคะคาดหวังเรื่องของเงินนะจากที่แห่งใดก็ตามนะก็มีโอกาสที่จะได้เงินนั้นนะคะนะเงินที่เป็นของเราเราก็จะได้รับนะเงินค่าตอบแทนเงินกำไรเงินปันผลนะหรือเงินโบนัสนะเงินอะไรก็ตามที่เป็นของเราเราก็จะได้รับนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากความรู้ความสามารถของคุณเองหรืออาจจะมีคนหยิบยื่นนะโอกาสในเรื่องของการทำเงินใหม่ๆให้กับตัวคุณก็ได้นะคะก็ขอให้คุณน้อมรับโอกาสดีๆนั้นไว้นะแม้จะเป็นโอกาสเล็กๆทำไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรมากมายแต่โอกาสเล็กๆในวันนี้นะคะก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนนะคะมันเป็นโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณนะดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องยากเป็นสิ่งยาก เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นเคยนะหรือไม่ไม่ได้มีทักษะฝีมือกับสิ่งนั้นเลยแต่ถ้าเราพยายามพัฒนาตัวเองลองฝึกฝนลองลงมือทำนะแค่เปิดใจที่จะลงมือทำนะความสำเร็จมันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นแล้วนะคะก็พยายามมั่นใจนะในความสามารถของคุณนะคะถ้าเรามั่นใจมีความ หนักแน่นนะมีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำมีโอกาสที่จะทำสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะหรือทำการค้าการขายแบบซื้อมาขายไปนะหรือมีการลงทุนเก็งกำไรอะไรก็ตามช่วงนี้ดีมากๆนะคะหรือหากคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารนะคะเกี่ยวกับของกินของใช้นะคะช่วงนี้ดีมากๆหรือถ้าทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์นะคะก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะเรื่องของการทำงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นใครที่กำลังมองหางานใหม่มันก็เป็นการได้ แสวงหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณนะงานใหม่นั้นมันจะนำพาคุณไปสู่การเติบโตที่ดีในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานที่มันเหมาะสมกับความสามารถของเรานะถ้าเราอยากเติบโตเราก็ต้องกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆนะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆนะคะก็จะทำให้นะชีวิตคุณได้ดีอย่างแน่นอนนะคะเป็นดวงชะตาที่จะเป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะก็ขอให้เรากระทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะคะมนุษย์ทุกคนย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวด้วยกันทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยอยู่เคียงข้างคนที่กระทำแต่ความดีนะคะนะถ้าใครทำสิ่งไม่ดีไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนอยากจะอยู่ด้วยนะดังนั้นก็พยายามกระทำดีปฏิบัติดีไว้จะดีกว่านะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะหรือดลจิตดลใจ ให้เรานะคะได้เจอหนทางชีวิต ที่ใช่นะคะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นหรือหากใครที่กำลังหลงผิดอยู่นะก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละที่จะดลจิตดลใจทำให้คุณคิดได้แล้วก็สามารถดึงตัวเองออกมาจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายนะคะนะก็ขอให้หมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำก็จะเป็นการได้สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณนะได้สร้างบุญสร้างบารมีนะใครทำใครได้ผลบุญนี่แหละที่จะหนุนนำให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญนะคะความมานะพยายามของเรานะการลงมือทำนั่นแหละที่จะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะนะแม้บางท่านอาจจะเคยทำผิดพลาดนะคะนะเคยทำล้มเหลวมาก่อนนะคือ มนุษย์ทุกคนไม่มีใครจะสมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่องนะคะความล้มเหลวความผิดพลาดในอดีตเราก็สามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขนะนำมาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันได้ดีมากๆซึ่งนะบทเรียนประสบการณ์นั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นดวงชะตาที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจานะช่วงนี้วาทศิลป์ดีมากๆพูดจาอะไรไปเจรจาเรื่องอะไรนะคะก็ดูจะมีเสน่ห์นะคะมีคนสนใจคุณเยอะนะพูดอะไรไปก็มีคนเชื่อถือพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะเจรจาต่อรองอะไรก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีนะจากที่เราอาจจะเสียเปรียบอยู่ก็จะได้เปรียบขึ้นมาโดยทันทีนะคะแต่เราก็ต้องพยายามพูดในสิ่งที่ดีด้วยนะคะก่อนที่จะพูดหรือพิมพ์แชทอะไรออกไปก็ให้คิดไต่ตองให้ดีนะอย่าไปพูดว่าร้ายใครอย่าไปพูดใส่ร้ายใครเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามมาได้นะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวนะคะหรือหากใครที่ทำอาชีพที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆอ่าอย่างเช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นดารานักแสดงเป็นพิธีกรนะคะนะงานที่ต้องพูดนะต่อหน้าสังคมนะหรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะตามสื่อออนไลน์นะช่วงนี้ดีมากๆคำพูดของคุณนี่แหละที่จะสร้างชื่อเสียงนะคะหรืออาจจะสร้างความเป็น signature ของคุณในในเรื่องต่างๆที่ดีมากๆนะคะแต่ก็ระวังอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คืออ่าอย่าไปพูดว่าร้ายใครเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเรานะบางทีพูดผิดแค่ประโยคเดียวนี่ชีวิตอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะนะก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากให้คุณรับฟังนะคนรอบข้างให้มากขึ้นเราอยู่ในสังคมที่มันหลากหลายนะคะนะหลากหลายความคิดมันก็แตกต่างกันไปร้อยพ่อพันแม่จะให้ทุกคนคิดเหมือนกับคุณหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะพยายามรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะรับฟังคำแนะนำรับฟังคำปรึกษาต่างๆนะคะก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณนะก็จะสามารถนำแนวคิดดีๆของคนอื่นมาปรับใช้กับตัวคุณได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะนะได้ศึกษาทักษะวิธีอะไรใหม่ๆเพื่อมาต่อยอดมา ต่อยอดในการทำงานในการทำธุรกิจให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะสิ่งใหม่ๆหรือทักษะใหม่ๆความรู้ใหม่ๆนั่นแหละที่จะทำให้ชีวิตคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆสิ่งดีๆมากมายมันก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะหรือหากใครที่ทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์คนที่ให้ความรู้ต่างๆก็จะได้รับการชื่นชมชื่นชอบนะคะนะผลงานของคุณนะที่คุณได้สรรสร้างมาก็จะสร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเวลาส่วนตัวให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะมีเวลามานั่งคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะมาคิดวางแผนชีวิตให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้หรือคุณอาจจะมีเวลาพาคนในครอบครัวพาคนรักนะคะไปเที่ยวนะคะไปเปิดหูเปิดตาไปพักผ่อนบ้างนะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะได้ไปได้ไป สร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะสำหรับใครที่จดจ่อกับการทำงานมากเกินไปก็ควรจะออกไปเที่ยวออกไปชาร์จแบตเพิ่มพลังให้กับตัวเองบ้างถ้าเราจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานมันก็จะทำให้เราเครียดเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้ทำงานออกมาไม่ดีเกิดความผิดพลาดนะเราก็ต้องไปทำสิ่งที่มันจะสร้างพลังใจสร้างความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะก็ไปเพิ่มพลังไปชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้างสำหรับใครที่กำลังหลงผิดในเรื่องของอ่าสิ่งผิดกฎหมายเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆคือสิ่งเลวร้ายต่างๆเราอย่าเอาอย่าเราอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำนะอย่าทำในสิ่งที่มันทำให้ชีวิตของเราจมดิ่งเลยนะคะนะไปทำสิ่งที่มันดีกับตัวคุณจะดีกว่านะถ้าคุณทำสิ่งไม่ดีผลของการกระทำนั้นมันก็จะส่งผลโดยทันทีเลยนะคะนะอย่าคิดว่าทำไม่ดีแล้วใครไม่เห็นนะกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอนะคะนะแล้วก็พยายามทำสิ่งที่ดีๆไว้จะดีกว่ามีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็หาเงินได้มากขึ้นมีโอกาสทำเงินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอยู่ที่คุณจะขยันนะมากน้อยแค่ไหนก็เป็นช่วงที่ต้องเร่งทำเร่งสร้างนะเงินเข้ามาเยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะนะก็จัดสรรวางแผนนะการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยเพราะว่าบางทีคุณอาจจะเผลอนะใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้เงินตามอารมณ์นะคะบางทีหงุดหงิดนะก็อารมณ์เสียอ่ะก็ใช้เงินแก้ไขปัญหาอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะคะก็พยายามคิดให้รอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินแม้คุณจะหาเงินได้เองนะคะหาเงินได้เยอะแต่เราก็ต้องไม่ประมาทนะตอนนี้หาเงินได้เยอะนะดวงการเงินพุ่งแรงพุ่งแรงดีมากๆแต่ถ้าเราไม่ประหยัดใช้นะคะนะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายเกินตัวเงินมันก็มีโอกาสหมดได้เหมือนกันนะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของอาการหึงหวงต่างๆนะคะนะถ้าเราลดความเป็นแบบความเอาแต่ใจลงนะความ จู้จี้จุกจิกลงมันก็จะทำให้เสน่ห์ในตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะดูน่ารักมากขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นปัญหาก็พยายามปรับนะก็ต้องปรับทั้งตัวคุณปรับทั้งคนรักของคุณด้วยนะคะความรักมันถึงจะไปกันรอดนะคะถ้า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ฝ่ายเดียวมันก็คงจะมีปัญหากันได้นะก็ระมัดระวังด้วยจริงๆแล้วคู่ของคุณรักกันดีนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะปัญหาไร้สาระเล็กๆน้อยๆคือบางทีก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะคะนะถ้าไปจริงจังนะไปจดจ่อจะจ้องจะเอาชนะกันอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะทำให้ความรักมีปัญหาได้นะก็ระมัดระวังด้วยสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ความรักก็ดูจะไม่ค่อยได้อย่างใจสักเท่าไหร่เลยนะเหมือนคุยคุยกับใครก็ดูจะไม่มีความชัดเจนเหมือนเป็นคนคุยไปเรื่อยๆไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปมากกว่านี้นะในเมื่อความรักมันอาจจะ ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ไปมุ่งมั่นกับการทำงานกับการหาเงินนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองจะดีกว่านะเมื่อเราทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะรักตัวรักตัวเองให้เป็นรับรองเลยว่านะสิ่งดีๆ คนดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกันย์ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์นะก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงินนะ คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป ได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ